นก นก ศัตรู
ไปแพเปียกกันนะคะพี่น้อง
มาทางสระแก้ว ไอ้น้องจานน
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปนะคะ ต่อจากคลิปที่ถ่าย
หนึ่งสามสี่
มา
น้อยผมบอก
แล้วถ้าคลิป ทะเลนะคะตอนนี้ก็ กำลังจะพาขึ้นรถไป แพเปียกนะคะ มีรถรางพาลากไปนะคะ
แม่บอกแล้วอย่ามาเรียนมค พี่สาวสาว พ่อก็เลยไปแม่น้ำ ไปดูแค่ เนี่ยเดียวเอาได้ เอาเป็นฟิวบานไป
ล่องแพ
น้ำ
แล้วก็ ระหว่างล่องแพก็คุยเดี่ยวไปด้วยนะคะ
แล้วมันเป็นโรคหัวใจวายตายแล้วมันกินมัน
ได้ภาพบรรยากาศเล่าเรื่องไปแล้วนะคะพี่น้อง ก็รถเขาก็ค่อนข้างจะหนัก
มันกลัวเป็นโรคหัวใจมันเลยบินตลอดเนี่ย ตอนนี้เป็นปู แต่ปูไม่ต้องเป็นเลี้ยงปู อันนี้เป็นเลี้ยงปูแทน มันก็จะเป็นปูธรรมชาติไป
เออ หนองแพ ไปค้างคืนหรือวันเดียว คอนบุรีเรา
อ่าพวกผมเนี่ยไปนอนนอนนั่นแหละแต่ไม่นอนตรงแพ กลัวเมารถตกตาย มานอนรีสอร์ทในเมือง ในในพื้นที่
หล่นขึ้นมานะคะพี่น้อง เป็นป่าโกงกางนะคะพี่น้อง น้ำทะเลจะหนุนขึ้นมานี่นะคะ
ไปแต่ก่อน การ ติดทะเลไม่มีเผาเงี้ย ไม่ใส่เผาวะ ปลาก็หลายว่า เรามีเผาติดหมดทุกอย่างลูกเกิน ไม่ขึ้นเขาอ่ะ ไปแลกกับบ้านแม่ใหญ่นี่
อันนี้ทางไปไหนกันเนี่ย
นี้
ที่เมื่อกี้ที่เขียนเป็น
สี่แยกเขาช่องโกลนนะคะ
ทางเนี่ยทางในทะลุ
อำเภออำเภออะไรเนี่ยที่เราอยู่
อำเภอขลุง
ฮะ
ขลุง
เขาช่อง
ไปนี่แหลมสิงห์
เกิดโกลน
แหลมสิงห์เดี๋ยวนี้มันล่อไปเรื่อยๆเลยครับล่อทะเลไปได้เลย
จะมุดอยู่ที่จันทบุรีอำเภอขลุงนะคะพี่น้อง
นี่คืออำเภอขลุง
ครับ
เขาช่องโกลน
มีสี่แยกเขาช่องโกลนนะคะ
ไปถึงโน่นเลยเด้อไปถึงหาดเจ้าหลาวคุณ
เจ้าหลาวไปนี่เลย
ครับ ไปล่อไปเรื่อยๆเลย หาดเจ้าหลาว
หาเจ้าหลาวมันก็ไปนี่เลย อืม
กินไปได้เลยแบบ กิน เล่นอะไร ได้ไหม ขึ้นไปทางเอง
ใกล้จะถึงสะพานแพแล้วนะคะ
เอาลงได้
มุดเตรียมตัวนะคะ นี่บ้านแถวๆที่ชายทะเลที่จะเดินทางไป ล่องแพนะคะ นี่บ้านเรือนของพี่น้องของแถวๆนี้นะคะ แถบนี้นะคะ ถ่ายกับนมรอ อันนี้นมรอ
หนุ่มหล่อนะ
จังหวัดอะไรอำเภออะไรลูก
เอ่อจันครับเอ่ออำเภอพิวครับผม
อำเภอจันทร์ อำเภอพิ้วนะครับนี่ถ่ายกับนมรอนะคะ
ใช่ครับ
หนูกำลังถือรองเท้าเลย จะกลัวคนอ่ะจ้ะ
ลำแรกไปกันแล้วนะคะ
มันกินอิ่มแล้วค่ะ
แล้วจะบินหา
ประมาณนั้นผมต้องเหยียดขานะ
ของเจ้านี่ห้าเดือนไหนลูกฉีด
รอนะคะ
โอ้โห
ตอนนี้ <laughs>
อันนั้นปลากระอย่างคุณถิ่มสีแดงอ่ะ
เพราะว่าให้แพอันแรกออกไปก่อน
กระถินวะเพราะว่ากันถิ่นหน่วยแดงเดี๋ยวนี้ของเขาเปิดล็อก
เขารออะไรอ่ะ อ๋อรถล้างอีกแล้วกลับลูกไปแล้วนะ
แล้วน้องที่ถ่ายหกกินไหน
นี่ไง
เปิ้ลถ้าอย่ามาบ่อยละ สงสัยมาบ่อยแล้วเบื่อแล้ว ก็ที่เราเปิ้ลมากับรถอ่ะ เปิ้ลมาขายแล้วเนาะ เปิ้ลรอใคร
รอรอรอ
เขาปรับปรุงใหม่เออน่ามีแต่คนว่า
ปรุงเครื่องเสียงเบาะเบอร์พวกนี้มันทำได้แต่ตัวเครื่องยนต์
เราไม่รู้เนาะ
ใช่ครับอาจจะเป็นเครื่องยนต์กับ แต่เครื่องยนต์เขาก็วางใหม่ได้แต่ว่าเครื่องยนต์นี้ก็จะแพงเครื่อง เบรกไม่ได้อันตราย
คนโตทำแล้วไง
ตอนนี้รอรถคันหลังนะคะ
อันตราย แสดงว่าแสดงว่าเวลาช่วงว่าเขาขึ้นเขาลงเขาแตะเบรกบ่อย
เพราะว่าหลังจากที่ออกจากนี้ไปเดี๋ยวก็จะไปชมเหยี่ยวกันนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพอรออทีมงานออกมากันครบแล้ว
น่าจะ
ก็จะเคลื่อนเคลื่อนไปแล้วก็เพื่อที่ไปถ่ายเหยี่ยวนะคะให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของแจ๋มดได้ดูนะคะ อ่าเดี๋ยวเราดูกันเป็นตอนๆไปแจ๋มดก็จะจบคลิป การที่มาลงที่เรือนี่ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะล่องไปอีกไกลนะคะรอ รอคนมากันนะคะ ยังยังไม่ครบ อ่า ใครเข้าได้เข้ามาถ่าย
ไม่จมนะชัวร์นะ
อ่า มาดูคลิปนี้ของแจ๋มดนะคะ
รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ นั่งนั่ง
ก็ขอ
พี่ติ๋มหายไปตรงไหนบ่ฮู้ค่ะพี่ติ๋มบ่เจอ
อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ ให้กับช่องสบายสบายแจ๋มดด้วยสสบายสไตล์แจ๋มดด้วยนะคะ
น้ำไม่ลึกนะคะใช่ไหมคะ
แจ๋มดก็ขอ
ไป น่าไปคนนะ
อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแจ๋มดก็ขอกราบสวัสดีพ่อกราบอ่า
แต่ละสวเจ็บเจ็บเข่ากันหมดเลยอ่ะ
ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะตอนที่ล่องไปดูเหยี่ยวนะคะ
พี่ติ๋มเมียแก้เจ็บเข่าก็ จะเราไว้ไหน
ตอนนี้กำลังรออยู่นะคะ
นั่งสมาธิอยู่อะ
ก็ละหังสมา
อยากจะ เดี๋ยวแกจะเผาทาได้กันเนาะ
กองไว้จะเอี้ย กินกิน
ขอบคุณนะคะ ขอใส่เข่าหน่อยนะคะ
สบายแปดอย่าง
ใครมานั่งดีนะอาจารย์
โอ้นั่งหนีเลย
พี่ตรงนี้ด้วยถ้าจะแพ้ไม่ตาม